สวัสดีค่ะ คนข้างหลังสวัสดีด้วย
มาเร็ว
พวกเราจะมาให้อาหารนกพิราบกัน
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
แม่น้ำเจ้าพระยา
เรามาชมวิวที่แม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้
มาม่านินมาสอบ
ใช่แล้ว
ขับขี่รถลองหันไปทางนั้นเลย
ทางไหน
ทางโน้น
ทำไมต้นน้ำทำอะไร
มีตึกที่มาม่านินเรียน
อ้าว
นั่นมาก่อน
ทุกคนคะ ตอนนี้พวกเราก็ มีวิวที่ให้เลยอย่าให้นกให้จะด้วย
ก่อนอื่นเราก็มา ต้นน้ำจะทำอะไร
พวกเราจะให้อาหารนกวางเลย เห็นไหมทุกคน มันชอบเลย ลุมกันเลยทุกคน
ตีโยนไปเด็ด
ไม่มีใครลุมของเลย
ตีโยนไปเออเออโยนไปใกล้ๆ
โอ้ยโยนไปนู่นเลย
อืม
ไปเลย แล้วค่ะ
ตีให้อะไรนกไป ข้าวหอมมาให้แม่กินหน่อย แหมนกพิราบกินเล
นก
ต้นน้ำเอาอะไรให้นก โฮมมี่
คุณขอกินด้วย
ขนมปังค่ะ คนด้วย คนหนึ่งคำ นกหนึ่งคำ อร่อยเลย
อะไร
น้อมน้อมมานี่ก่อน
ดิว
มาเยอะเลย
ก็ขอร่วมด้วย ช่วยกัน
บีให้มันเล็กหน่อยสิครับพี่
มีนกเหยียบด้วย ไม่มีใครกินแครกเกอร์เลย
บีเล็กๆหน่อยตี วันนี้วันอะไรเนี่ยถึงได้มาให้อาหารนกน่ะ
วันเสาร์ ข้าวหอมไปเรียนมา
แล้วต้นน้ำเมื่อเช้าทำอะไรบ้าง
เสื้อพ่อขายไข่
ช่วยพ่อไข่ไข่แล้วก็ทำอะไรวันนี้วันอะไร
วันเสาร์
วันนี้วันเกิดต้นน้ำ
Yes sir
กี่ขวดแล้วตี
7 ขวด
วันนี้7ขวดเต็มเลย
ข้าวหอม9 ขวบ
ไปเดี๋ยวเราไปดูเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาดีกว่า
ไปกันเล
ไปแล้ว
ย ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะมีเรือเพียบเลย
แม่น้ำเจ้าพระยา
และก็มีคนตกหมึกได้ด้วยนะคะทุกคนตกปลาใช่ไหมคะหม่าม้านิน ฝั่งนู้นเลย ข้างหลังคุณได้เลยนะ ทุกคนคะรู้ไหมที่ข้าวหอมแขวนไว้ที่คอนั่นคืออะไร มันคือ มันคือ
นกหวีด
นกหวีดบาเบิล นี่นะคะทุกคน ทุกคนคะ นกหวีดเป็นเขา ว้าว
โอ้โห เข้ากับบรรยากาศมากเลย
เย้ทุกคนค่ะ ทุกคนคะดูตรงนู้นสิคะพวกเรา
บรรยากาศยามเย็น ท่าเรือ
หรือเปล่า หรือเปล่า อีกแล้วตอนท้าย
มาแล้วหนีที่วางกับดักมาแล้ว
ดี เร็วๆ
ที่วางกับดักมาแล้ว จับเลย ปล่อยดิให้มันมาก่อนเออปล่อยไว้ก่อนถอยออกมา
เอ๊ะเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะมีมานี่สองตัว
จะไปไหนต่อหรือเปล่า
ไปสิ
จะไปไหน
กิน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  ไปกินหมูกระทะค่ะ
เจ้าของวันเกิดจะไปไหนจะพาไปเลี้ยง
หมูกระทะตี หมูกระทะ เดี๋ยวเจ๊สิกินพิซซ่าเจ๊สองจานเลย ใครให้พูดหมูกระทะ ขอร้อง ขอร้องกระทะหมูเย่หมูกระทะ
โอเค ถ้างั้นขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวพวกเรา จะลงอีกคลิปหนึ่งเป็นตอนมืดๆเราจะไปกินหมูกระทะกันใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะตีแก้วผมหมดแล้วครับ
ตกลงจะไปกินอะไรคะตี
กระทะหมูไป
วันนี้กี่ขวดแล้วนะ
เจ็ดขวด
วันนี้7ขวด
เจ็ดขวบตั้งหาก
ต้องเช็ด ต้อง เช็ด ไป ไปเลย ตามป๊าป๊าขึ้นรถไปเลย
เย้